วันแม่ สงสัยเราต้องไปไหว้แม่เธอด้วย เพราะเธอให้เราเป็นพี่น้อง
อกหักแล้วยังไงอะ หาผัวใหม่ได้แล้ว เดินไปแค่นี้ให้ผู้ชายมองทางนี้ให้ผู้ทอมมอง บอกเลยกูไม่โสดอยู่แล้ว
ทำอาหารเก่งมาก แฟนฉันเล่นฟุตบอลเก่งมาก แล้วแฟนเธอล่ะ เอ๊ะ แฟนฉันเล่นซ่อนแอบเก่งมาก 20 ปีแล้วยังหาไม่เจอเลย
นี่โทเรียวนับ1 ถึง 5หน่อยสิ
1 2 3 4 5
ครบไหม
ครบค่ะ
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
คุณประธานช่วยนับ1ถึงล้านให้ฟังหน่อยสิคะ
เยอะขนาดนั้นจะนับครบได้ยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะ
นับให้ตายยังไงก็ไม่ครบ
แล้วเธอมีแฟนหรือยัง มีใครเดินเคียงหรือยัง มีคนถือของหรือยัง สมน้ำหน้า <laughs> อีดอก
เฮ้ยมึง
ว่าไงมึง
คนที่เขารักแมวมากๆเนี่ยเขาเรียกอะไร
ทาสแมว
แล้วคนที่เขารักหมามากๆอ่ะ
ทาสหมา
แล้วอย่างมึงกับกูสองคนน่ะเขาเรียกอะไร
ทาสเมียดิ
อืม
You can be my new thing.